อัน
ใครเป็นคนเขียนวะ เปียมี่
คนมือบัตรสื่อสารกันเพิ่นมีแต่คู่คณิตเนาะเด็กใหม่ก็ได้เขียนเป็นแต่ตัวเลข ถูกค่ะถูกให้อยู่ให้อยู่ เด็กใช้บอลเตยภาพมูไปปฏิบัติธรรมเราหมู่บ้านสื่อสาร อ่ะต่อไป ข้อสามค่ะข้อสาม
โอ้ยพี่แต่มันนอน
ฟังคำตอบคำถามดีๆนะคะ สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในน้ำ ข้อหนึ่งกุ้ง ข้อสองงู ข้อสามนก
ผู้ใดตอบมางู
อ่ะ เสร็จแล้วขอคำตอบค่ะ
เขาบอกอุ้มอิมไม่ได้เขียนอะไร อุ้มอิมคนบอกไม่ได้เขียนดีกว่า
อ่ารอหมู่บ้าน อ่ารอเสียสละโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะต่อไปข้อสี่ค่ะ
ถูกแล้ว ถ้าหอมไม่เชื่ออุ้มอิมมันเขียนถูกอุ้มอิมไม่แก้ให้ลองคิดดู เด็กน้อย น้อยปสองแก้ให้เด็กน้อยปสามโอ้ย
ข้อสี่
มึง
ข้อสี่นะคะ
ขนาดเด็กหญิงก้าวเขียนมาถึงปีใหม่แก้ให้
คนเลี้ยงสัตว์ชนิดใดไว้ใช้แรงงาน
แรงงานวัวควายวัวควาย
คน เลี้ยงสัตว์ชนิดใดไว้ใช้แรงงาน
เบิ่งมีมันคิดแต่บนปากมัน
ข้อหนึ่งสุนัข ข้อสองแมว ข้อสามม้า
ถูกต้อง
ข้อหนึ่งสุนัข
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ข้อสองแมวข้อสามม้า
ถูกแล้ว ดูไอ้หอมมันเขียนก็รู้ว่ามันเขียนอะไรแต่เป็น ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว
พร้อมแล้ว ขอคำตอบค่ะ วู้
สุดยอดถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้มันเป็นสิ่งที่สุดยอด ใครตอบใครตอบ
เลี้ยงสุนัขไว้ใช้แรงงานด้วย
เอาไว้ทำอะไรคะ
ผมว่าหมดเลยเลี้ยง
ว่า